พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายพันธุ์ CB 350 รุ่นใหม่ ซึ่งขณะนี้ Honda Big Wing ที่อินเดียได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วครับว่า จะมีการเปิดตัววันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะมาถึง โดย Honda ยังไม่ได้บอกครับว่ารถรุ่นนี้มีชื่อว่าอะไร แต่ภาพนี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นครับว่า มันมีสายพันธุ์เดียวกับ CB 350 Sport Classic ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้าเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา สังเกตดูเจนนะครับว่า เบาะนั่ง ไฟท้าย บาร์ท้าย บังโคลนท้าย ไฟเลี้ยวหลัง รวมถึงท่อไอเสียมีดีไซน์ที่แตกต่างจาก CB 350 อย่างชัดเจน รวมถึงฝาครอบด้านข้างที่มีจุดยึดน็อตแตกต่างจาก CB 350 ขณะที่โช้คอัพหลังคู่ สวิงอาร์ม ดิสเบรกหลัง วงล้อ ยังคงเหมือนกันกับ CB 350 แต่ว่าลายดอกยางนั้นแตกต่างกันครับ สรุปคือครึ่งคันหลังนะครับจะมีจุดที่แตกต่างกันถึง 8 จุดด้วยกัน ขณะที่ช่วงครึ่งคันหน้าเป็นอย่างไรยังไม่ทราบได้ นับเป็นการบุกตลาดที่รวดเร็วเหนือความคาดหมาย เพราะว่าสื่อมวลชนของอินเดียนั้นก็มีการคาดกันอยู่ครับว่า ในปีนี้ Honda มีแผนจะเปิดตัวรถสปอร์ตรุ่นใหม่ที่มีสายพันธุ์ของ CB 350 อย่างแน่นอน แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เพราะว่า CB 350 เพิ่งจะเปิดตัวไป 30 กันยายน 2563 นับถึงวันเปิดตัวของรุ่นใหม่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็เพียงแค่ 4 เดือนครึ่งเท่านั้น และก็แน่นอนครับว่า โครงสร้างตัวถัง เครื่องยนต์ สูบเดียว 350 cc จะยังคงใช้ร่วมกันกับ CB 350 มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากทราบว่า มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์แนวทางไหน ระหว่าง cafe racer หรือ Scrambler ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองแนวทาง เพียงแต่ว่าถ้าเป็น cafe racer เบาะท้ายจะเป็นแนวของตูดมด แต่ว่าเจ้าตัวนี้เบาะนั่งท้ายยังคงเป็นลักษณะของการยกสูงธรรมดา ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นแนวทางของ Scrambler จะมีมากกว่าเล็กน้อยครับ ปัญหาสำคัญของ cafe racer ก็คือว่า การดีไซน์เบาะนั่งแบบตูดมดนั้น ส่งผลให้คนซ้อนเนี่ยนั่งยาก นั่งลำบาก และถ้าหากว่าคนซ้อนเป็นคนจ่ายตังค์แล้วก็โอกาสซื้อคันนี้ หรือจะซื้อแนวทางของ cafe racer เป็นไปได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นแนวทางของ Scrambler มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่าครับในขณะนี้ ยกตัวอย่างเช่น การขายของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกในเมืองไทย เปรียบเทียบกับสปอร์ต cafe racer ต้องบอกเลยครับว่ายอดขายวันนี้นะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดย Sport Classic นั้นจะขายมากกว่า Cafe Racer หลายเท่าตัว ส่วนแนวทางของ Scrambler ในเมืองไทยนั้นไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่า Ducati Scrambler เนี่ยขายแทบไม่ได้เลย แต่ว่าตลาดที่อินเดียนั้นเรายังไม่ทราบกันครับว่าระหว่าง Scrambler กับ Cafe Racer นั้นเป็นอย่างไร ดูกันอีกทีครับว่าการดีไซน์ช่วงท้ายรถของ CB350 รุ่นใหม่จะเป็น Scrambler หรือ Cafe Racer ตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามาลุ้นกันวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะมาถึง ถ้าเปรียบเทียบกับ CB350 เห็นชัดเจนครับว่าบาร์ท้ายของเดิมท่อเหล็กกลมนั้นถูกถอดทิ้งไป ใส่บาร์ท้ายแบบอลูมิเนียม ตัดสั้นอยู่ใต้เบาะ และเบาะนั่งก็มีการปรับยกสูงขึ้นมาเล็กน้อย ไฟท้ายยัดเข้าไปใต้เบาะหลัง รวมถึงบังโคลนท้ายยกสูงแตกต่างจากเดิมที่เป็นบังโคลนแบบชุบโครเมียม สังเกตดูเห็นชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของฝาครอบข้าง มีจุดยึดน็อตที่มุมปลายด้านบนของฝาครอบ ขณะที่ตัว CB350 ฝาครอบไม่มีจุดยึดตรงจุดนี้ และในส่วนของท่อไอเสียรุ่นใหม่นี้จะเป็นสีดำ CB350 จะเป็นการชุบโครเมียม และมีการยกปลายให้สูงขึ้นมากว่า CB350 ครับ วงล้อหลัง ดิสเบรกหลัง และโช้คอัพหลังคู่ยังคงเหมือนเดิมใช้ร่วมกันกับ CB350 ขณะนี้มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ว่า เจ้าตัวใหม่คันนี้ของ Honda นั้นอาจจะใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำของรุ่น CBR 500R หรือ CB 500F มาใส่เข้าไปในโครงสร้างตัวถังของ CB 350 ผมบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ ดูจากโครงตัวถังของเจ้าตัวใหม่นี้แล้ว ยังคงเหมือนเดิมกับตัวของ CB 350 เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการนำเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงมาใส่เข้าไปอย่างแน่นอน มาลุ้นกันดูครับว่า CB 350 รุ่นใหม่ จะเป็นแนวทางของ Scrambler หรือ Cafe Racer หรือจะเป็น Tracker มาดูกันครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้คงได้ทราบกันอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ